อาณาจักรศรีวิชัย อาณาจักรศรีวิชัยก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด เป็นรัฐชายฝั่งทะเลที่มีอิทธิพลทางการค้าทางทะเลระหว่างอินเดียกับเมือง รวมทั้งการค้าระดับท้องถิ่น โดยเฉพาะในหมู่เกาะอินโดนีเซีย จุดเริ่มต้นของอาณาจักรศรีวิชัยมาจากการอ่านศิลาจารึกหลักที่ ยี่สิบสาม ซึ่งมีศักราชกำกับว่าเป็นพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ที่พบทางภาคใต้ของประเทศไทยในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือสุราษฎร์ธานี จารึกมีข้อความที่กล่าวถึงพระเจ้ากรุงศรีวิชัย และเมื่อนำไปประกอบกับบันทึกของภิกษุจีนอี้จิง ซึ่งได้เดินทางโดยทางเรือจากเมืองกวางตุ้งมาศึกษาพระธรรมวินัยในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ ได้กล่าวว่าเมื่อเดินทางเรือมาได้ ยี่สิบ วัน ได้แวะอาณาจักรโฟชิ ท่านได้แวะศึกษาไวยากรณ์ภาษาสันสกฤตอยู่ หก เดือนก่อนที่จะเดินทางไปอินเดีย หลังจากศึกษาที่อินเดียอยู่ สิบ ปี ได้กลับมาที่โฟชิอีกครั้ง ซึ่งขณะนั้นได้กลายเป็นอาณาจักรชิลิโฟชิ ศาสตราจารย์ยอสเซเดสรุปว่า อาณาจักรชิลิโฟชิ คืออาณาจักรศรีวิชัย อันเป็นอาณาจักรที่มีอำนาจทางการเมืองมั่นคง มีอาณาเขตกว้างขวาง ครอบคลุมหมู่เกาะต่างๆ บริเวณตอนใต้ของคาบสมุทรมาเลย์ ตลอดขึ้นมาถึงดินแดนบางส่วนของคาบสมุทร โดยมีศูนย์กลางการปกครองอยู่ที่เมืองปาเลมบัง เกาะสุมาตราในประเทศอินโดนีเซีย นักโบราณคดีหลายท่านมีความเห็นสอดคล้องกับศาสตราจารย์ยอสเซเด เนื่องจากได้พบศิลาจารึกแปดหลักบนเกาะสุมาตรา มีอยู่สองหลัก กำหนดอายุในช่วงเดียวกับการเดินทางมาถึงของภิกษุอี้จิง อย่างไรก็ตาม นักวิชาการเช่น ราเมชจัน มาชุมดา ควอริชเวลส์ และหม่อมเจ้าจันจิรายุรัชนี มีความเห็นว่า ศูนย์กลางของศรีวิชัยควรจะอยู่บนคาบสมุทรมาเลย์ โดยเฉพาะหม่อมเจ้าจันจิรายุรัชนี มีความเห็นว่าจารึกที่กล่าวถึงอาณาจักรศรีวิชัยที่พบที่ไชยาสุราษฎร์ธานีนั้น เป็นจารึกภาษาสันสกฤต ซึ่งตรงกับบันทึกของภิกษุจีนอี้จิง ในขณะที่จารึกที่พบบนเกาะสุมาตราเป็นภาษามลายูโบราณ และเมื่อพิจารณาถึงการเดินเรือเพียง ยี่สิบ วันของภิกษุจีน ควรถึงเมืองไชยาสุราษฎร์ธานี และคงไม่ผ่านเส้นศูนย์สูตรไปถึงเกาะสุมาตรา รวมทั้งทางภาคใต้ของประเทศไทย ก็ได้พบโบราณวัตถุ โบราณสถาน ซึ่งมีลักษณะที่เรียกว่าศิลปกรรมแบบศรีวิชัย กำหนดอายุในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบแปด ลักษณะศิลปะแบบศรีวิชัยส่วนมากเป็นศิลปะที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาลัทธิมหายาน มักพบพระรูปพระโพธิสัตว์ เช่น พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร พระศรีอายิยะเมตไตรยโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ไวโรจนะ และศิลปวัตถุที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนพราหมณ์ในลัทธิไวษณพนิกาย จากนั้นยังพบร่องรอยของสถาปัตยกรรมตลอดจนโบราณสถาน ทั้งในปาเลมบัง เกาะสุมาตรา และคาบสมุทรมาเลย์ทางภาคใต้ของประเทศไทย แต่ศรีวิชัยเป็นชื่อกว้างๆทางศิลปะและวัฒนธรรมของบ้านเมืองที่เป็นศูนย์กลางทางการค้าทางทะเลแถบคาบสมุทร กลุ่มบ้านเมืองหรือแว่นแคว้นต่างๆเหล่านี้ มีวัฒนธรรมร่วมกันคือการนับถือพุทธศาสนามหายาน และมีรูปแบบศิลปกรรมแบบศรีวิชัยเช่นเดียวกัน แว่นแคว้นและบ้านเมืองทั้งบนผืนแผ่นดินใหญ่และหมู่เกาะเกี่ยวข้องกันในลักษณะของสหพันธรัฐที่มีศูนย์กลางอำนาจเปลี่ยนแปลงไปตามความผันแปรทางเศรษฐกิจ ความสำคัญของศรีวิชัยที่ปรากฏจากจดหมายเหตุของจีนสมัยราชวงศ์ถังคือ เป็นศูนย์กลางการค้าสินค้าข้ามสมุทรทางฝั่งทะเลตะวันตกและตะวันออก ผ่านช่องแคบมะละกา ดังนั้นจึงได้พบลูกปัดจากดินแดงทางตะวันตกและเครื่องถ้วยจีนสมัยราชวงศ์ถัง ซึ่งพบเรื่อยมา ทั้งที่เกาะสุมาตราและทางภาคใต้ของไทย แต่ในที่สุดความรุ่งเรืองทางการค้าของศรีวิชัยก็ลดลง เมื่อจีนได้พัฒนาเรือที่ค้าขายและทำการค้าขายโดยตรงกับบ้านเมืองที่อยู่ทางชายฝั่งทะเลตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบหก และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็ทำให้เมืองแถบคาบสมุทรทางภาคใต้ของประเทศไทยรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์กลางของศรีวิชัยอยู่ที่เมืองใดเป็นปัญหาที่ยังไม่ยุติ อาจมีหลายเมืองสืบต่อกันและเมืองหลวงแห่งแรกคือปาเลมบัง เมืองปาเลมบังตั้งอยู่บนฝั่งตะวันออกของเกาะสุมาตรา มีแม่น้ำมูสีไหลผ่านตัวเมืองเข้าไปจนถึงแผ่นดินในเกาะ สภาพเช่นนี้ทำให้ปาเลมบังเป็นเมืองท่าที่เหมาะสมสำหรับการขนถ่ายสินค้าจากภายในแผ่นดินออกสู่ทะเล ดังนั้นศรีวิชัยจึงสามารถครอบครองช่องแคบมะละกา ตลอดจนรัฐในคาบสมุทรมาลายูทั้งหมด ทั้งลังกาสุขะที่ร่วมสมัยกัน โอ ดับเบิลยู วอลเตอร์ ชาวอเมริกันผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์โบราณของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นผู้เสนอว่า เมืองปาเลมบังเป็นศูนย์กลางของศรีวิชัย เพราะจากการศึกษาทางโบราณคดีพบเมืองโบราณที่มีน้ำล้อมพระราชวัง มีร่องรอยการค้าต่างประเทศคือถ้วยชามกระเบื้องสมัยราชวงศ์ถัง และราชวงศ์ซ้องตอนต้นของจีน บริเวณภูเขาบูกิตซีกุนตัง และมีจารึกของชาวอินโดนีเซียตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ที่จารึกไว้ว่ามีแคว้นศรีวิชัยตั้งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านกะรังอัญญา อยู่ทางฝั่งด้านเหนือของแม่น้ำมูกับเมืองปาเลมบัง และในจดหมายเหตุของมาเลได้บันทึกไว้ว่าหมู่บ้านกะรังอัญญาเป็นถิ่นกำเนิดของผู้ก่อตั้งรัฐมะละกา เคยมีการตีความกันว่าเมืองนครศรีธรรมราชอาจเป็นเมืองหลวงของศรีธรรมราช อาจเป็นเมืองหลวงของศรีวิชัย เพราะในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด มีการฝังเสาหินจารึกยอพระเกียรติของศรีวิชัยที่เมืองนครศรีธรรมราช แต่นักประวัติศาสตร์คนไทยได้คัดค้านอ้างว่าศิลาจารึกตันจอและบันทึกของชาวจูเกาะ ซึ่งตีความได้ว่า นครศรีธรรมราชเป็นเพียงเมืองขึ้นของศรีวิชัย และนครศรีธรรมราชคือแคว้นตามพรลิง และยังได้การคัดค้านประเด็นที่ว่าเมืองหลวงของศรีวิชัย อยู่ที่เมืองปาเลมบัง โดยได้อ้างบันทึกของพระภิกษุจีนชื่ออี้จิง ได้บันทึกไว้เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด พระภิกษุอี้จิงไม่เคยลงถึงเมืองปาเลมบัง แต่พักอยู่ที่เมืองไชยา ซึ่งเป็นเมืองสำคัญและยังมีร่องรอยทางโบราณคดี โบราณสถานอีกมากมายที่แสดงถึงวัฒนธรรมศรีวิชัย จนทำให้เชื่อว่าเมืองไชยา คือเมืองหลวงของศรีวิชัย หลักฐาน ร่องรอยที่เหลือไว้คือโบราณสถานและโบราณวัตถุ ทางด้านสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงคือ พระบรมธาตุไชยา เป็นเจดีย์สี่เหลี่ยมทรงมณฑป และเจดีย์ศรีวิชัยที่วัดแก้วในอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี นอกจากนั้นยังมีที่จังหวัดพัทลุง สงขลา นครศรีธรรมราช และพังงาเป็นต้น ทางด้านประติมากรรมมีพระพุทธรูปที่มีชื่อเสียงคือ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร พบที่วัดมหาธาตุ อำเภอไชยา มีพระพิมพ์ดินดิบปางต่างๆ และพิมพ์ติดแผ่นเงินแผ่นทอง ทางด้านศาสนาพราหมณ์ได้แก่ เทวรูปพระมาลาแขก เทวรูปพระนารายณ์ทรงครุฑเป็นต้น เครื่องมือเครื่องใช้ มีเครื่องปั้นดินเผาทำเป็นภาชนะหม้อไห ใช้สีเขียนลวดลายและทำเป็นแบบลูกจันนูนขึ้นมาประดับลวดลายอื่นๆ มีลูกปัดทำเป็นเครื่องประดับ มีเงินกลม ใช้เรียกว่านโม และเงินเหรียญชนิดหนาใช้แลกเปลี่ยนด้วย มีตราดอกจันอยู่ด้านหนึ่ง อีกด้านมีตัวอักษรสันสกฤต เขียนไว้ว่าวรประดับอยู่ ราชวงศ์ที่ปกครองศรีวิชัยคือราชวงศ์ไสเลน ปกครองตลอดทั่วไปในแหลมมลายูลงไปถึงเกาะต่างๆ ศรีวิชัยมั่งคั่งทางเศรษฐกิจเพราะควบคุมช่องแคบมะละกาได้ เรือที่ผ่านไปมาต้องแวะพักจอดเรือตามเมืองท่าต่างๆของแคว้นศรีวิชัย ซึ่งมีความสัมพันธ์กับจีนเป็นอย่างดี มีการส่งคณะทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับจีนเป็นระยะระยะประมาณ สิบสอง ครั้ง ในพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก เคยขอความช่วยเหลือจากจีนให้ช่วยปราบกองทัพของชวาที่ยกมารุกราน และในพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ศรีวิชัยได้ทำสงครามกับแคว้นมัทรัมซึ่งอยู่ในชวากลาง และได้รับชัยชนะจึงมีอำนาจเหนือมัทรัม กลางพุทธศตวรรษที่ สิบหก ทำสงครามกับพวกโจละ ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของอินเดีย เพราะโจละจะเข้าแย่งชิงผลประโยชน์ทางการค้าแถบแหลมมลายูไปจากศรีวิชัย การรบดำเนินมาหลายปี ที่สำคัญเกิดขึ้นในพศ หนึ่งพันห้าร้อย หกสิบแปด แถบเมืองตักโกละ คือตะกั่วป่าหรือตัง เคดา ตูมาสิก สิงคโปร์ ลังกาสุขะ นครศรีธรรมราช ไชยา แม้จะยึดครองศรีวิชัยไม่ได้ แต่สงครามครั้งนี้มีผลให้บรรดาเมืองต่างๆ ที่เคยขึ้นต่อแคว้นศรีวิชัย กระด้างกระเดื่องจนถึงขั้นยกทัพมาแย่งชิงดินแดนบางแห่ง เคดีรีเข้ายึดครองบางส่วนของศรีวิชัย คือดินแดนบางส่วนในอินโดนีเซียปัจจุบัน ต่อมาได้สูญเสียคาบสมุทรมาลายูให้กับอาณาจักรสุโขทัยที่ยึดนครศรีธรรมราชได้ แล้วสุโขทัยได้แผ่อำนาจลงมาเรื่อยๆ ศรีวิชัยจึงสลายลง โดยปรากฏจากหลักฐานของมาโคโปโล นักสำรวจชาวเวนิสในพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ที่แวะเยือนสุมาตราระหว่างการเดินทางกลับจากจีน พบหลักฐานทางโบราณคดีที่เป็นบ้านเมืองและแคว้น หรือรัฐร่วมสมัยอาณาจักรศรีวิชัย คือแคว้นไชยา มีขอบเขตตั้งแต่อำเภอท่าชนะ อำเภอไชยา อำเภอเมือง และอำเภออื่นๆในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง